ເອີບ ອໍ ສະບາຍດີຕອນແລງທຸກຄົນ ມື້ນີ້ມາຍ່າງຫຼິ້ນຢູ່ສວນປະຕູໄຊ <laughs> ບໍ່ໄດ້ມາດົນເຕີບລະ ເປັນບັນຍາກາດຍາມແລງເນາະ ນັກທ່ອງທ່ຽວບໍ່ມີຫຍັງມາຫຼາຍ ມາເບິ່ງມາມາກັນມາ ເອີ ຫຼາຍໆ ມາເບິ່ງບ່ອນຈອດລົດ ລົດປ້າຍໄທກໍມາຫຼາຍເລີຍ ນີ້ເຫັນບໍ່ ສອງຄັນ ນີ້ກຸງເທບບໍ່ ໂອ້ ລົດຄັນນີ້ຄັກເນາະ ຊິຍ່ານຢູ່ນີ້ ອ່າ ດຽວມາເລາະເບິ່ງເນາະ ບັນຍາກາດຍາມແລງ ໂອ້ ນີ້ເຂົາເຈົ້າກຳລັງອັນນັ້ນນີ້ເນຍ ກຳລັງສວນຫຍ້າ ກຳລັງປັບແປງ ປັບປຸງ ຍາມແລງສວນປະຕູໄຊ ໂອ້ ນີ້ລົດສາມລໍ້ອອກໄປແລ້ວ ຕຸກຕຸກສາມລໍ້ ເຈົ້າມາຍ່າງຫຼິ້ນຫຼາຍ ເບື້ອງໜ້າສຳນັກງານນາຍົກລັດຖະມົນຕີເນາະ ບັນຍາກາດ ອ່າ ຍ່າງໄປເລາະໄປ ອືມ ເຂົາເຈົ້າມາຖ່າຍຮູບຖ່າຍຫຍັງ ໂອ້ ໄຟຄອມບໍ່ໄດ້ຮຸ່ງເນາະ <laughs> ນີ້ເພິ່ນໄຕ້ໄຟຕົວນັ້ນແລ້ວບັດນີ້ ໄຟສອງຂ້າງທາງ ເອີ ນີ້ບັນຍາກາດ ອ້อ ປ້າຍຕົວນີ້ ປ້າຍຊ່ວຍເຫຼືອ ໂຄງການແສງສະຫວ່າງ นี่ช่องหนึ่งแน่นยูทูบเบอร์เลยไปหันทุกคน <laughs> บ่าวสวรรค์แฟนแฟนเพจบ่ อืม โอ้จักหน่อยเนาะรอท่าจักหน่อยเพิ่นเปิดอันน่ะ น้ำพุ ตอนนี้ยังบ่เปิดจักหน่อย ประมาณ หกโมงบ่ นักท่องเที่ยวหลายอยู่เนาะ ยามแลงประตูไช vientiane อืม คนหลายเนาะรอท่าทุกคนจักหน่อยเพิ่นเปิดน้ำพุ <laughs> อืม นี่นักท่องเที่ยวมาบักหลายเจ้ามาถ่ายรูปถ่ายหยังอยู่ เนาะ นักท่องเที่ยวไทยตัวนี้เนาะ กลุ่มทัวร์จากประเทศไทย โอ้เบื้องนั้นเพิ่นขายอันนั้น เบื้องนั้นเพิ่นขายของกินแบบมีล้อซาเล้งเขาเจ้ามาขายนะ เดี๋ยวเราย่างไปเบิ่ง โอ้อันนี้เขาเจ้ากำลังล้างอนามัยอยู่เด้ทุกคนมาเบิ่ง บ่เปิดแล้วติมื้อนี้ เจ้าทำอนามัย ย่างไปเบิ่งบ่อนที่เขาเจ้าขายของอยู่ของกิน อ้อมีหยัง อ้อ ลูกชิ้นเนาะ อ้อ ຊີ້ນຕຳ ຂົ້ວໝີ່ ໂຣຕີ ທອດຈືນລູກຊີ້ນຕິນີ້ ໂອ້ ແມ່ນແທ້
อย่าใส่แก้วดิ ใช่ป่ะ
ທອດຈືນລູกชิ้น ນີ້ກໍຄືກັນເນາະ ອໍ ລູກຊີ້ນ <laughs> ຖ້ວຍໜຶ່ງເທົ່າໃດ ສິບພັນຫວາ
อะไร
ຂາຍແນວໃດ
ไม้ละสิบพัน
ອໍ ອ່າ ລູກບັກໃຫຍ່ໆເນາະ
ไม่ อันนี้เป็นพัน
ອໍ
เอาห้าไม้บอก
ດຽວຈັກໜ້ອຍກ່ອນ ເລາະໃນມາກ່ອນ
ฮะ
ເລາະໃນມາກ່ອນ <laughs> ອັນນີ້ນ້ຳ ອ່າ ມີຫຼາຍແນວ ນ້ຳກໍມີ ເຕົ້າຫອກເຕົ້າຫູ້ ອ່າ ໄປ ໄປເລາະໃນກ່ອນ ບັນຍາກາດສົດໆເນາະ ຢູ່ສວນປະຕູໄຊ ເພິ່ນບໍ່ເປີດນ້ຳພຸ <laughs> ກຳລັງອະນາໄມຢູ່ ດຽວເຮົາຍ່າງໄປທາງນັ້ນເບື້ອງນັ້ນພຸ້ນບັດນີ້ <coughs> ອືມ ແຂກມາຫຼາຍເນາະ ຈືດຈືດ ອືມ ອຶບ ຄືໄດ້ຍິນສຽງແຄນ ໂອ້ ເຂົາເຈົ້າເປົ່າຢູ່ຫັ້ນເນາະ <laughs> ໂອ້ຍ ມີແຂກທົວ ໂອ້ ເປັນກຸ່ມເລີຍ ຫຼາຍໆເນາະ ເອີ ກຳລັງຊິໄປແລ້ວ ອືມ ມີໝໍແຄນຢູ່ນີ້ ເພິ່ນເປົ່າຢູ່ນີ້ เลาะเข้าไปทางไหนต่อ อืม ขึ้นทางเทิง ประมาณนี้เนาะ อืม โอ้ ไปทางนั้นงามเว้ย เดี๋ยวย่างไปเบิ่ง โอ้ เบื้องถนนล้านช้าง ไปซื้อสุดก็ซอดใส่หอคำพุ่นเลยเนาะ โอ้ สบายดี <laughs> แล้วแล้ววะแล้วแล้ววะ บ่าวสวรรค์แฟนเพจ ดัง ดังเอาเปิดเสียงกันนะ ดัง <laughs> โอ้ รถทัวร์นั่นหลายเนาะตั้ง โอ้ รถนี่ รถทัวร์นะทุกคนเห็นบ่แขกทัวร์ อ๋อ สามคัน นี่ กระแลม อืม กระแลมตักกระแลมเวียดนาม คนเวียดนามขายเนาะ เออ จักจองไหม <laughs> เย็นคัก <laughs> อืม กระแลมเวียดนาม โอ้ไป เฮาเลาะไปทางนี้ยังบ่ได้ลอกเด้ นี่มีสร้างภาพสร้างหยังอยู่นี่ เจ้ามาถ่ายรูปถ่ายหยัง อ่าเฮาก็เลาะไปทางนั้น ไปปิดคลิปอยู่ทางโซนเบื้องนี้แล้วได้ทุกคนบัดนี้ <laughs> เออ เบื้องถนนล้านช้างเฮาย่างไปทางหน้านี่ อ่า อืมประมาณนั้น ທຸກຄົນ ເອົາ ຄລິບນີ້ປະມານນີ້ທຸກຄົນ.
คอยเฝ้าคอยแต่เพียงความฝัน อยากเห็นเวียงจันทน์คอยเฝ้าฝันทุกวันเวลา ศาสตร์นี้คงสิ้นบุญวาสนา มีแต่คนเขากล่าวมา งามหนักหนา โอ้เมืองเวียงจันทน์ พอได้สมดังใจมั่นหมาย งามแสนวิไล โอ้หาดทรายสมงามดอนจันทน์ เปรียบเหมือนเทวาบนฟ้าสวรรค์ ปั้นแต่งมิ่งขวัญเวียงจันทน์ ดังวิมานสุดแสนงามตา งามธาตุหลวงยอดสูงเทียมแม่